ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เทวดาให้โชค เปิดโภคทรัพย์ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หมอลักษณ์ฟันธง เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เทวดาให้โชค ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รู้หรือไม่ว่า สัญญาณต่อไปนี้ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าชีวิตท่านกำลังจะเปลี่ยนไป หมอลักษณ์ฟันธง สิ่งลี้ลับกำลังจะให้พรท่าน กำลังจะกลายเป็นคนมีเงินมีทอง มีโชค มีลาภ เศรษฐีเงินล้าน จากที่ท่านนั้น ไม่มีเงินไม่มีทองยากจน ชีวิตยังติดติดขัดขัด ชีวิตของท่านก็จะราบรื่นเป็นไปด้วยดี เป็นคนร่ำรวย ไม่ว่าตอนนี้ท่านจะยากจน รับรองเลยว่าชีวิตของท่านนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ท่านกำลังจะร่ำรวยมีเงินมีทอง ความลับจากสวรรค์ หรือสัญญาณที่บอกว่าบุญเก่าบารมีเดิมของท่านกำลังจะส่งผลอานิสงส์บารมีท่าน และสะสมมาตั้งแต่อดีต นั้นกำลังจะปรากฏขึ้นค่ะ ในชีวิต ซึ่งบารมีเหล่านั้นจะเกิดขึ้นบนสวรรค์ หรือองค์เทพทั้งหลายจะส่งสัญญาณ หรือบอกให้ท่านได้รับรู้ว่าบุญเก่าบารมีเดิมกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของท่านแล้วค่ะ ถ้าท่านมีสัญญาณ ต่อไปนี้ ทางเราขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ เพราะอานิสงส์ผลบุญ โชคชะตาชีวิต วาสนาเงินร้อยล้านกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านค่ะ ท่านใดที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่ท่านกำลังจะเข้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ตามนิมิตหมายที่ครูบาอาจารย์ พระเกจิ ไล่นิมิตและข้อท่านนั้น สัญญาณต่อไปนี้คือ ชีวิตของท่านจะไม่มีอุปสรรค เพราะว่าท่านจะได้รับเอาโชค รับเอาพร รับเอาแต่สิ่งดีๆ จากสวรรค์ อยู่ในเงินเงินทองครูบาอาจารย์ พระเกจิ ผู้มีสมาธินั้นได้เล็งเห็นว่า คนที่มีบารมีวาสนาได้เป็นเทพเทวดาลงมาเกิด ชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ยากจน ชีวิตยากจน จับทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้าสักที มีแต่อุปสรรคปัญหา แม้จะเป็นรูปแบบนี้ แต่ครูบาอาจารย์และเกจินั้นได้บอกอีกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนมีบุญมาก ผู้มีบุญบารมีต่อไปนี้ เกิดขึ้นในชีวิตแสดงว่าคนที่มีบารมีจะยากจนสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าหากสัญญาณต่อไปนี้เกิดขึ้นในชีวิตท่าน จงยกมือขึ้นสาธุ เพราะชีวิตท่านกำลังจะร่ำรวยค่ะ ท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน มีเงินมีทอง มีเงินมีทองและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ท่านนั้น บางคนนั้นฝันเห็นองค์เทพ หรือวิญญาณทั้งหลาย สิ่งลี้ลับที่ท่านได้คุยกับพวกเขา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม นิมิตหมายอันนี้คือ นิมิตหมายที่จะบ่งบอกว่าท่านกำลังจะโชคดี เงินทองกำลังจะเข้ามาในชีวิต ภายใน 3 วัน 7 วัน เพราะสัญญาณนี้คือ สัญญาณบอกว่าเทพเทวดากำลังจะให้พร กำลังค้ำจูนชีวิตของท่าน จากที่ชีวิตตกต่ำ จากที่มีอุปสรรคปัญหา ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ชีวิตของท่านนั้นก็จะราบรื่น มีแต่เงินแต่ทอง มีแต่ลาภ เทพเทวดาสิ่งลี้ลับทั้งหลาย อวยพรให้ท่าน และทำให้ชีวิตท่านนั้นไม่ติดขัดเงินทองค่ะ สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาภายใน 7 วัน ชีวิตท่านนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ด้านต่างๆของชีวิต ถ้าท่านมีฝัน ตอนที่ท่านตื่น ขอให้ท่านยกสาธุ รับเอาโชค สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านด้วยค่ะ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เงินทองโชคลาภ สิ่งหลากหลายจะหลั่งไหลมา คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้มีบุญ เป็นนางฟ้าลงมาเกิด บุญเก่าบารมีเดิมของท่าน จะส่งผล องค์เทพเทวดาจะทำให้ชีวิตของท่านนั้น อยู่ในคลื่นเดียว อยู่ในคลื่นเดียวกันกับอานิสงส์แห่งความร่ำรวย โดยการส่งผลดีๆ เข้ามาในชีวิตของท่าน เมื่อระยะเวลาผ่านไปภายใน 15 วัน หรือ 1 เดือน ชีวิตของท่านจะค่อยๆดีขึ้น เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลมาในชีวิตของท่าน แม้ว่าท่านจะยากจนสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าสัญญาณนี้เกิดขึ้น ท่านนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ ท่านจะกลายเป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคลาภ ประสบผลสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะด้านการงาน ด้านการเงิน และด้านความรัก ท่านจะเก็บเงินอยู่ ไม่ว่ารายได้ของท่านนั้นจะน้อย แต่ถ้าท่านเก็บเงินอยู่ ก็ถือว่าเป็นอีกสัญญาณหนึ่ง เทพ พ่อครูแม่ครู ครูบาอาจารย์ ได้นิมิตเห็นชีวิตท่านนั้นกำลังจะถึงเกณฑ์ บารมีของท่าน เก็บตังอยู่ก็หมายความว่าบุญบารมีของท่านนั้นได้ผล และจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านอีกไม่นานค่ะ เพราะสัญญาณนี้บ่งบอกว่าคลื่นแห่งความร่ำรวยและความสุขสบายนั้นกำลังขับเคลื่อนชีวิตของท่าน ก่อนที่โชคลาภจะเข้ามาในชีวิตท่านนั้น แน่นอนค่ะ โชคลาภเล็กๆน้อยๆอาจจะติดไม้ติดมือมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าท่านเก็บตังค์ก็ขอให้ท่านเรียกรับโชคเอามาในชีวิต เงินล้านจะปรากฏในชีวิตของท่านในเร็วๆวันนี้ เทพเทวดาสิ่งลี้ลับลงมาเกิดในบ้านของท่านแล้วค่ะ และทุกๆสิ่งนั้นจิตของท่านจะสัมผัสได้ถึงองค์เทพและคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวของท่าน ถ้าท่านสัมผัสได้ว่าองค์เทพและสิ่งลี้ลับนั้นรอบตัวของท่าน ก็ขอให้ท่านจงรีบยกมือสาธุและรับเอาพร เพราะท่านกำลังจะได้โชคใหญ่ บุญเก่าบารมีเดิม อานิสงส์เดิมที่ท่านเคยสร้างมาจากอดีต ปรากฏขึ้นในชีวิต ข้อสุดท้ายก็คือ ท่านจะเห็นนิมิตฝันเห็นงูใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านของท่าน ถ้าท่านนิมิตเห็นหรือฝันเห็นงูใหญ่ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยค่ะ โชคลาภเงินทอง บุญที่ท่านเคยสร้างส่งมา อดีตชาตินั้นจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่าน สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยที่จะเกิดขึ้นในตัวของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ และอำนวยกำลังจะอวยพร จะส่งผลและเงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่าน นี่ก็คือสัญญาณที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าท่านนิมิตเห็นสัญญาณใดสัญญาณหนึ่ง ก็ขอให้ท่านนั้นยกมือสาธุรับเอาพรด้วยค่ะ บุญเก่าบารมีเดิมกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต เงินทองหลั่งไหลเข้ากระเป๋าไม่ขาดสาย แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าท่านยังไม่นิมิตเห็น ก็ขอให้ท่านจงรักษาศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ และสร้างบุญสร้างกุศล และห้าสัญญาณอย่างจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิของส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลที่มาเนื้อหาดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกท่าน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากทุกๆท่านค่ะ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ทางเราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ อย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ